มันเริ่มเป็นอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับตั้งแต่สุวรรณภูมิมันมี ดี วี ดี อัดอยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะแม่นหมดเลยครับอภิรักษ์จะตามมาจากจากคุณเอ่อ เอ่อยิ่งลักษณ์นะครับก็บอกไว้
อืม ค่ะ
<coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ขอบอกให้ตรงๆว่าใครอยากจะให้ผมแปลเปลี่ยนอะไรท่านก็ขอเองในใจท่านแล้วกันนะครับแล้วมันก็จะถูกแปลเปลี่ยนได้ถ้าท่านมีศรัทธาที่แรงกล้าศรัทธาหมายถึงความควบแน่นของ
ค่ะ
กระแสความคิดที่หรือองค์ประกอบของคลื่นที่มีความควบแน่นของคลื่นที่จะทำให้มันแปลเปลี่ยนได้
อืม ค่ะ
ผมเป็นเพียงสะพานไฟเท่านั้นนะครับระหว่างผมกับซุส เพราะฉะนั้นถ้าสะพานไฟนี้ work นะครับทุกอย่างก็ไปถึงจุดหมายปลายทางหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ถวายตนเป็นบุตรธิดาสวรรค์เนี่ย
อืม
การที่จะเป็นสวรรค์ได้ต้องได้รับการ ถวายตนเป็นบุตรธิดาแห่งซุสหรือซีอุสนะครับ
อืม ค่ะ
เมื่อเป็นบุตรธิดาของซุสหรือกษัตริย์แห่งทวยเทพ
อืม
คุณทั้งหลายจึงจะได้เป็นธิดาซุสหรือธิดาแห่งสวงสวรรค์หรือบุตรแห่งสวงสวรรค์หรือบุตรแห่งซุส
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีอะไรครับที่เป็นบุตรธิดาแห่งซุสเราจะไม่ไม่มั่งคั่งหรือเจ็บที่จะไม่มีนะโรคภัยไข้เจ็บไม่ผิดหวังไม่มีหรอกครับ
อืม
เพราะว่า เราต้องเข้าใจก่อนเราต้องแยกระหว่างกายเราออก กับพลังงานออกจากกันก่อน
ค่ะ
ซุสเป็นพลังงานเป็น memory เป็นเป็นความทรงจำของพลังงานอันยิ่งใหญ่ เราเราเราเป็นพลังงานและความทรงจำของสสาร
อืม
แต่ซุสมีพลังงานและความทรงจำของพลังงาน
อืม
แต่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดพลังงานหรือความทรงจำของแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานนี้เข้ามาสู่ ในไฟฟ้าตัวเราได้
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาอยู่ในไฟฟ้าตัวเราเราจะกลายเป็นซุส
อืม
เมื่อเรากลายเป็นซุสเราจึงสามารถทำอะไรก็ได้ ให้อะไรเกิดก็ได้ทุกอย่างได้คือเอาพลังงานและความทรงจำนั้นมาสิงสถิตอยู่ในสมองเราได้
ค่ะ
กลายว่าสมองมาเป็นสมองของซุสหรือซีอุสได้ทันที
อืม
นี่มันไฮเทคมากแล้วเหมือนอย่างว่า <coughs> มือถือของท่านท่านไม่จ่ายเงินเนี่ยเขาตัดเบอร์ท่านที่ไหนก็ได้ไม่ว่าท่านจะไปซ่อนไว้ที่ไหนนะ
อืม
เขาโยกเบอร์ท่านเนี่ยไปให้คนอื่นใช้ได้นะครับ และให้คนอื่นรู้ว่าไอ้ไอ้เบอร์เนี่ยมันมาจากที่ไหนมีความทรงจำมีอดีตถึงมันยังไงมันบันทึกไว้หมดครับเดี๋ยวนี้ทำได้ทุกอย่างเลยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาทำได้ผมก็สามารถที่จะโยกเอาสิ่งต่างๆมาได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อทำได้ขนาดนี้ทำไมไม่เปิดรับเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหัวใจผมเปิดรับจิตวิญญาณของซุสหัวใจผมก็เป็นหัวใจซุสเมื่อเป็นหัวใจซุสผมก็ทำทุกอย่างได้โอเคนะครับ
อืม
<coughs> ตอนนี้เนี่ยเราจะไม่พูดกันแล้วว่าสมมุติว่าเอาดีกว่ามนุษย์เนี่ยทั่วๆไปเนี่ยคนชาวพุทธ
ค่ะ
สมมติว่า เขาห้อยเนี่ยเข้าพระสมเด็จ กับห้อยซุสเนี่ย เราไปถามกันดูว่าจะเลือกห้อยอะไร
อืม
คือเลือกเลือกห้อยซุสก็คือหมายความว่า spiritual visa to heaven เหรียญนี่เขาเขียนเลยครับเป็นวีซ่าไปสู่สวรรค์
อืม
ซุสคือกับพระสมเด็จเราก็คงจะเป็นเรียกว่าไหม old fashion
อืม
คือเป็นแฟชั่นเดิมเก่าๆแต่ซุสนี่จะอัปเดตทำไมถึงต้องอัปเดตตอนนี้เพราะตอนนี้คนกำลังบอกสิ้นโลกปีสองพันห้าร้อยสิบสอง
ค่ะ ใช่
แต่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าจะเอากันเร็วๆนี้ซะแล้ว
<laughs> วันเสาร์เลย
นะครับ คือคือพระสมเด็จท่านเนี่ยช่วยคุณพ้นพ้นทุกข์พ้นโลกไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ซุสเท่านั้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะซุสเป็นผู้สร้างซุสต้องเป็นผู้แก้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความแก้คือรหัสแห่งไฟฟ้านะครับรหัสแห่งสายฟ้า
อืม
รหัสสิ่งต่างๆนี้ที่จะประเมินหรือ ประเมินหรือ พี ซี ยู เอ่อ ซี พี ยู อ่ะนะครับประเมินผลออกมายังไงแล้วให้มันแก้ไขได้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเอามาพูดแล้วมากล่าวเพื่อแนะนำให้รู้จักซีอุสหรือซุสนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อใครก็ตามซึ่งเหรียญของผมเนี่ยกำลังจะออก
อืม
เพราะว่าหน้าของผมเนี่ยก็เหมือนหน้าคนไทยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นหน้าเหมือนเขมรเหมือนลาวเนี่ย <coughs> คนยุโรปเนี่ยอาจจะ ไม่สามารถจะยอมรับนะครับที่จะให้ คนเอเชียในแหลมทองเนี่ยนะครับเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ
อืม
เราเองก็รู้จักที่จะนะครับอ่อนอ่อนอ่อนข้อลงโดยการ เปลี่ยนหน้านะครับคือ
ให้เขาอบ
ให้เขายอมรับได้เป็นหน้ากรีกชาวกรีกหรือนะครับเหมือนกันนะพระเยซูเนี่ยถ้าแกไม่มีหนวดมีเคราอ่ะเขาก็เรียกคุณเยซูอยู่แล้วล่ะ
อืมโอเพน ค่ะ อืม
นะฮะเพราะมนุษย์เนี่ยมันติดตรงรูปลักษณ์
ค่ะ
เราก็ต้องให้สัญลักษณ์ศาสตร์เข้าไป
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นชื่อเนี่ยศาสดาเนี่ยคนไทยรู้จักนะครับ แต่คนต่างประเทศไม่รู้จักศาสดาหมายถึง master
อืม
และขุนครูนะครับ เราเองต้องถ้าเผื่อบอก Supreme Being เนี่ยเรารู้จัก เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไม่รู้จักเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับให้เป็นชื่อของซุสไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้อยู่ว่าเราจะกลายมาเป็นผู้อะไรมาฮะ ผู้ปลุกพลังวิญญาณถ้าพูดเป็นภาษาใหม่ผู้เปิดสัญญาณเหรียญศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับหรือเป็นผู้เชื่อมสัญญาณเหรียญศักดิ์สิทธิ์นี้กับจิตวิญญาณของซุส
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนสามารถพึ่งซุสได้พูดง่ายๆเรากำลังเอาทรัพยากรที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่ใช่ทรัพยากรน้ำมัน ไม่ใช่ทรัพยากรทองคำ หรือไม่ใช่ทรัพยากรอย่างที่เราเห็นหรือยูเรเนียม แต่เราเอาทรัพยากรที่เป็นทางจิตวิญญาณเรานำทรัพยากรทางจิตวิญญาณของซุสมาช่วยเรา
อืม
ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะคลี่คลายปัญหาทั้งโลกนี้ได้
ค่ะ
ไม่ให้แผ่นดินไหวได้ไม่ให้สึนามิตรงนี้เกิดได้
อืม
เพราะอย่างนั้นสิ่งที่เกิดจากโลกต้องหารหัสแห่งโลกมาช่วยเพราะฉะนั้นเมื่อซุสเนี่ยเป็น God of Law ก็คือเป็นพระเจ้าแห่งกฎธรรมชาติ
ค่ะ
เราก็ต้องเอาพระเจ้าแห่งกฎธรรมชาติมาตัดสัญญาณ
อืม
เช่นเดียวกับเวลาเครื่องเราเนี่ยโดนไวรัสเราจะต้องมีตัวแก้ด้วยรหัสที่จะเป็นลบไวรัส
ค่ะ
เรากำลังทำในลักษณะที่ไฮเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณเหมือนกับไฮเทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนธรรมดาที่ยึดติดทางพุทธศาสนาก็จะไม่เข้าใจหรอกนะครับ
อืม
เขาก็จะยึดติดแบบเก่าๆเขาก็เคารพกันมานานแล้วก็จะไม่ได้เป็นที่กลับกลายเป็นสิ่งที่มั่วสุมทำมาหากินของคนที่ไม่ไม่ดีนะครับเช่นเอาอดีตชาติเขาที่เขาไม่รู้มาข่มขู่เขาให้เขาตกเป็นทาสทางความคิดนึกออกไหมครับซึ่งขัดต่อหลักของพระพุทธเจ้าที่บอกว่าอย่าใส่ใจต่ออดีตอย่าทวินหาอนาคตจะพบสุขในปัจจุบัน
ค่ะ
แต่ไอ้นี่พยายามย้ำในอดีตชาติเขาเพราะฉะนั้นพวกนี้โหดและเหี้ยมมากนะครับเป็นคนที่ทรยศต่อคำสอนแต่ก็ยังแอบอิงคำสอนเอามาหากินกันนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น <coughs> พระหลายๆองค์เนี่ยที่ทำในสิ่งที่เป็นสมควรเช่นเจ้าอาวาสนะครับอัดถั่วดำเนนอย่างเงี้ยซึ่งเราเห็นในข่าวแบบนี้นะครับซึ่งมันน่าเกลียดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะผมเนี่ยจะทำลายศาสนาผมทำไม่ได้หรอก
อืม อืม
คนที่จะทำลายศาสนาต้องเป็นเอ่อ หนอนบ่อนไส้เช่นคนในศาสนานั่นแหละครับ
ค่ะ
ที่ที่ที่จะเป็นคนทำลายตัวเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อืม
มันจะต้องเป็นไปตามธรรมชาติมันคือแตงโมมันต้องเน่าในเนื้อมันเองนะครับทุเรียนก็ต้องเน่าในตัวของมันเองอ่าอันนี้เป็นธรรมดาแต่ตอนนี้เนี่ยที่ผมมาพูดวันนี้เนี่ยก็คือเป็นทางช่วยเพราะว่าเห็นในอเมริกาวันนี้วันนี้ก็ยังติดป้ายเต็มไปหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ในสหรัฐในนิวยอร์กเนี่ยเกี่ยวกับรณรงค์เรื่องเนี้ยตอนนี้ถามว่าทำยังไงเขาบอกนะมีคนบอกแยะพวกด็อกเตอร์พวกใครต่อใครในประเทศเราก็บอกกันแยะนะครับว่าโมน้ำจะท่วมโลกโลกจะเป็นอย่างนี้แกนโลกจะเอียงอย่างนี้เขาพูดทุกอย่างเลยนะท่านผู้ชม
ค่ะ อืม อืม
ถามพูดไปเนี่ยทำไม พูดไปแล้วบอกไปให้แก้ยังไงเขาไม่บอกให้แก้ครับแค่บอกให้เก็บเสบียงไว้กิน
อืม
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยกลับกลายว่าช่วยให้มันกลัวเข้าไปช่วยมันตกใจช่วยคนโง่ๆเนี่ยตะลีตาแหกเหมือนกับตายตื่นตูมที่เราเรียนมาตอนเด็กๆนะครับ
อืม
คืออาศัยความเป็นด็อกเตอร์แล้วมาพูดถ้ามันเป็นจริงอย่างที่เขาพูดเขาเองก็ต้องตายเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แล้วเขาจะพูดไปทำไม
อืม
ไม่สมควร
ค่ะ
เขาต้องพูดทางแก้ครับ
อืม
เมื่อเขาอะไรที่แก้ไม่ได้อย่าพูดออกไป
อืม
พูดออกไปแล้วมันก็ตระหนกนี่แหละคือคนที่เรียนหนังสือคนที่เรียนหนังสือแบบภาษาหนังสือในทางโลก
ค่ะ
นะครับคือไม่ใช่เป็นเทพก็ไม่เข้าใจ
อืม
พูดอย่างมนุษย์เนี่ย ด็อกเตอร์เป็นเครื่องหมายถึงสำหรับการที่มาปิดบังความไม่รู้ของตนเอง
อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นด็อกเตอร์แล้วกูจะต้องรู้ทุกอย่าง ด็อกเตอร์นี่โง่ทุกอย่างก็มี นะครับ ความรู้ทางโลกมันช่วยอะไรไม่ในในในเรื่องนี้ไม่ได้หรอก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคิดไปให้ดีคำพูดแต่ละคำพูดย่อมไปสื่อความหมายให้คนเข้าใจในสิ่งที่ตระหนกตกใจ
อืม
แล้วก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้แล้วไม่ได้บอกทางช่วยเหลือนะ มันก็ไม่มีประโยชน์แต่ผมก็บอกทางช่วยก็คือว่าหมายความว่า
อืม
โลกจะเป็นอะไรต้องค้นหาให้เจอผู้คุมควบคุมกฎแห่งธรรมชาตินี้
อืม
เราต้องเข้าใจก่อนว่าโลกนี้เป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเพราะโลกนี้หมุน
ค่ะ
ไฟฟ้าต้องแก้ด้วยรหัสไฟฟ้า
อืม
เพราะฉะนั้นเราค้นแล้วว่าซูดเป็นรหัสไฟฟ้า เป็น เอ ที เอ็ม ที่จะควบคุมไฟฟ้าแต่ละหน่วยให้เป็นไปตามที่ต้องการ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งไฟฟ้าชีวภาพ
ค่ะ
เพราะโลกเราเป็นคลื่นไฟฟ้าชีวภาพ
อืม
มาจากพลังน้ำเพราะฉะนั้นสามารถ ส่งรหัสสัญญาณลงมาใน คลื่นของไฟฟ้าสถิตได้ส่งขึ้นมาในคลื่นของไฟฟ้าเคมีได้
ค่ะ
ด้วยไฟฟ้านิวเคลียร์
อืม
ซูสเป็นไฟฟ้านิวเคลียร์หมายความว่าซูสที่อยู่สวนสวรรค์ก็คือนอกขอบฟ้าเหตุการณ์เมื่ออยู่ข้อขอบฟ้าเหตุการณ์จึงเรียกว่านิวเคลียร์จึงเรียกว่าเทพเจ้าแห่งสวงสวรรค์คำว่าสวนสวรรค์เนี่ยมนุษย์ไม่รู้มนุษย์ก็มีนึกว่ามีเรือนไทยอยู่บนสวรรค์อยู่บนอยู่มุนไม่ใช่พวกคุณไม่ยังไม่แปลงสถานะของไฟฟ้า
อืม ค่ะ อืม
ศักย์ของคุณน่ะต่ำกว่าศักย์ที่ต่ำก็คือศักย์แห่งไฟฟ้าเคมีสูงขึ้นมาก็ไฟฟ้าสถิตสูงขึ้นมาก็ไฟฟ้านิวเคลียร์เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนความต่างศักย์นี้ให้ได้ซะก่อน
อืม ค่ะ
คือศักย์ของไฟฟ้าคุณค่าต่างศักย์เนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นคุณต้องแก้ตอนนี้
อืม
ทำให้เป็นไปต่างนั้นแต่ผมเนี่ยแม้แต่คนตายก็สามารถทำให้ได้ให้ไปสู่สวงสวรรค์อย่างก็ได้การไปสู่สวงสวรรค์ก็คือเอาวิญญาณหรือเอาความทรงจำของค่าไฟฟ้าเคมีหรือสถิต
อืม
ไปสู่คลื่นไฟฟ้าแม่เหล็กไฟฟ้าของนิวเคลียร์
อืม
เพราะฉะนั้นคนจนๆเนี่ยรู้ได้เลยว่ามันจนเพราะอะไร ไฟฟ้าเคมีเนี่ยมันเป็นประจุลบ
อืม
มันเป็นพลังงานจนมันต้องวิ่งคือดิ้นรนไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับ ที่ภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า survival คือเพื่ออยู่รอดความอยู่รอด
อืม
เพราะฉะนั้นนั่นแหละคือความจนของเขา เพราะนี้พอเรารู้อย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าถ้าทำให้เขารวยได้ไหมได้ ได้ยังไงก็ต้องให้เขาเปลี่ยนความต่างศักย์
ค่ะ
เปลี่ยนค่าไฟฟ้าของไฟฟ้าเคมีให้เป็นค่าไฟฟ้าของสถิต
อืม
สถิต <coughs> ก็คืออยู่บนฟ้าเนี่ยแหละสถิตก็อยู่ผิวดินนี่แหละ
ค่ะ
อะไรที่จับอยู่ที่สสารเนี่ยมันจะจับอยู่ที่ฉนวนของสสาร
อืม
เราเรียกว่าไฟฟ้าสถิต
ค่ะ
ไฟฟ้าสถิตเป็นพลังงานศักย์
อืม
พลังงานศักย์หมายถึงนิ่งเป็นประจุบวก
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนค่าไฟฟ้าเคมีที่เป็นประจุลบให้เป็นประจุบวก
ค่ะ
เขาก็จะกลายเป็นคนดีเขาจะมีพวกมากเขาจะมีคนที่มีความสุขเพราะเคมีเนี่ยเป็นตัวพื้นดินนึกไหม
อืม
มีแค่นี้แต่ไฟสถิตก็คือห่อหุ้มพื้นดินก็คือ ออร่าของไฟฟ้าเคมีก็คือท้องฟ้ามันใหญ่กว่าโลกถูกไหมล่ะ
อืม ค่ะ
แต่จักรวาลใหญ่กว่าฟ้าถูกไหม
อ่าพุ่ง
อะไรที่อยู่นอกจะควบคุมในเสมอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเองเปลี่ยนจากเคมีของมนุษย์เนี่ยให้มาใช้ขึ้น ลมหายใจมาเราใช้เคมีไอ้เราใช้สถิตอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้ามนุษย์เราเนี่ยใช้ลมหายใจที่มาจากเคมีเราจะตาย
อืม
เพราะว่าเช่น คาร์บอนอย่างเงี้ยเช่นไอ้ไอ้เขาเรียกว่ากำมะถันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ที่มันเกิดอากาศที่เกิดจากธาตุต่างๆถ้าเราสูดไปเราจะก่อให้เกิดกัมมันตรังสีตาย
อืม
ตอนนี้ เรา <coughs> ถ้าเราใช้ไฟฟ้าสถิตหายใจเราจะไม่ตายเราจะอยู่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นนิวเคลียร์เนี่ยไม่ว่าจะยูเรเนียมหรือพลูโตเนียม
อืม
ที่สังเคราะห์มาจากยูเรเนียมเนี่ยมันแรง
ค่ะ
รังสีมันเป็นรังสีของเคมี
อืม
เมื่อหายใจเข้าไปมันจึงตาย เราก็ต้องการสถิต
อืม
ที่บริสุทธิ์ถูกไหมมาจากฟ้าเราจึงไม่ตายอะไรนะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่มันจนเพราะมันต้องดิ้นรนเพราะมันเป็นไฟฟ้าอะไรนะเคมี
ค่ะ
ถ้าเราเปลี่ยนค่าของไฟฟ้าเคมีให้เป็นสถิตเขาจะไม่ดิ้นรนเขาจะนิ่งสงบเย็นพิจารณาเหมือนคนอยู่ในสมาธิที่มีสติอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม ค่ะ
เมื่อเราเราตั้งค่าให้เขาเขาก็จะมีความสุขแล้วเขาจะเข้าใจโลกเขาเข้าใจชีวิตโอเค
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเรายกระดับเขาขึ้นไปอีกจากไฟฟ้าสถิตให้เขาเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านิวเคลียร์ เขาจะกลายเป็นผู้มาอยู่บนสวงสวรรค์
ค่ะ
เป็นจิตวิญญาณแห่งสวงสวรรค์ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยเมื่อตาย อย่างไรไฟฟ้าเป็นอย่างไรเขาจะกลับไปคืนสู่ตรงนั้น
อืม
ถ้าเขามาจากไฟฟ้าเคมีเขาจะกลับคืนสู่เคมีเมื่อเขาพัฒนานะฮะไปสู่ไฟฟ้าสถิตเขาจะกลับคืนไปสู่ท้องฟ้าเป็นวิมานหรือพาราไดซ์
อืม
แต่ถ้าเขาถูกแปลงแปรเปลี่ยนไอ้คลื่นไฟฟ้าของเขาเนี่ยสัญญาณคลื่นไฟฟ้าเขาให้เป็นคลื่นไฟฟ้านิวเคลียร์เขาจะไปสู่สวงสวรรค์
อืม
<coughs> ถึงกายเขาไปไม่ได้แต่จิตใจและวิญญาณเขาไปสู่สิ่งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณคือการเข้าใจกลไกทางจิตวิญญาณเข้าใจไฟฟ้าเข้าใจระดับหรือความต่างศักย์ของไฟฟ้าทำให้เป็น
ค่ะ
วันนี้บริแม่ภาพผู้ชมหลายคนฟังไม่แล้วไม่เข้าใจผมหรอกเพราะว่าคนที่เข้าใจเนี่ย เขาจะไม่ได้มาดู
อืม
แล้วคนที่ดูก็ไม่รู้จะไปดูอะไรก็อยากจะฟัง อาจจะมีทางรอด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตได้จากการขอขออย่างเดียวขอรวยขอโชคขออะไรแต่ไม่ได้อะไรหรอกฟังไปอย่างนั้นแหละ
อืม
ขอเพื่อก็เพื่อเพื่อจะฟุก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเองเนี่ยจะไม่มีทางไปที่จะเข้าใจและไปพัฒนาหรือเข้ามาอบรมหรือเข้ามาถวายตนเขาจะไม่เอาก็คิดว่าเอาของฟรีดีกว่าเสียเงินนี้ไม่เอาเขาไม่คิดเลยว่าชีวิตเขาเนี่ยแต่ละวันไม่มีคุณค่าเขาต้องอยู่อีกยาวนานเขาต้องการหาสิ่งต่างๆในความปรารถนาของเขา เขา